เนี่ยค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นจากน้ำท่วมที่หาดใหญ่เนี่ยรุนแรงเหลือเกินนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนของธุรกิจแล้วก็เศรษฐกิจต่างๆซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเม็ดเงินก้อนใหม่เนี่ยแหละค่ะที่จะสนับสนุนไปยังผู้ประกอบการเพื่อที่จะให้ฟื้นธุรกิจกลับมาได้นะคะวันนี้บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดกลางขออภัยบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสย.เขาพร้อมแล้วค่ะที่จะเข้าไปช่วยเหลือธุรกิจ
ครับ
SME ให้ลุกขึ้นมาได้ติดตามกับพี่เป้พานุพงศ์ในช่วงช่อง 5 ทันกระแสค่ะ
สวัสดีครับช่อง 5 ทันกระแสกับผมพานุพงศ์กนาธิกรนะครับพูดถึงน้ำท่วมหาดใหญ่เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญด้านการค้าของภาคใต้เลยนะฮะทีนี้น้ำท่วมไปเนี่ยสิ่งที่กระทบมากที่สุดเลยนอกเหนือจากเรื่องของชีวิตและทรัพย์สินแล้วนะฮะเรื่องของเศรษฐกิจท่านผู้ชมฮะหนักจริงๆนะฮะเพราะว่าหาดใหญ่เนี่ยเสียหายกันเยอะ ตึกแถวร้านค้าเทรดเดอร์นะฮะสต็อกสินค้าสถานประกอบการอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ย พังเสียหายไปกับน้ำหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นการจะฟื้นฟูกลับมาในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายมากเพราะฉะนั้นวันนี้มาพูดคุยกันกับหน่วยงานที่ทำงานเกี่ยวกับค้ำประกันสินเชื่อให้กับ SME โดยตรงเลยนะครับวันนี้พูดคุยกับคุณสิทธิกรดิเรกสุนทรกรรมการและผู้จัดการทั่วไปบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือบสย.นะครับคุณกรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณเป้ครับ คุณผู้ชมครับ
บสย. คือไปค้ำประกัน
ค้ำประกันสินเชื่อครับ
คือไม่ได้ปล่อยเงินกู้ให้กับ
เราไม่ได้ปล่อยเงินกู้ครับครับผมโดยฟังก์ชันหลักของบสยเองเนี่ยเราเข้าไปดูแลเป็นหนึ่งกลไกในการช่วยเรื่องของสภาพคล่องกับ SME
ครับ
นะครับเราเข้าไปแก้ pain point ให้กับ SME หลักๆเนี่ย3 pain point
ครับ
อันดับแรกคือ SME เวลากู้แบงก์แล้วขาดคนค้ำประกัน ใช้บสยเข้าไปค้ำประกัน
ครับ
2 คือขาดหลักทรัพย์ในการยื่นกู้กับสถาบันการเงินบสยก็จะออกสื่อค้ำประกันเนี่ยร่วมกับหลักทรัพย์ที่มีอยู่ ตรงจุดนี้เป็นจุดที่ทำให้ SME เองเนี่ยมีแต้มต่อในเรื่องของการเพิ่มความสามารถด้านเครดิต
ครับ
คือยกตัวอย่างถ้าต้องการวงเงินสินเชื่อสักล้านหนึ่ง แบงก์ขอหลักทรัพย์ที่เป็นเงินสดเนี่ยหลักประกัน 500,000 ถ้า SME รายนี้ไม่มี 500,000 เขาก็ไม่ได้สินเชื่อล้านหนึ่ง ดังนั้นส่วนของบสยเป็นส่วนที่ออกสื่อค้ำประกันเนี่ย
ครับ
ช่วยเสริมเข้าไป นะครับ แล้วก็ลดต้นทุนด้าน credit cost ให้กับฝั่งแบงก์ด้วย
โอเค
เวลาเกิดเป็น NPL แล้วส่งมาเคลมกับบสย นะครับ และส่วนที่ 3 ก็เป็นส่วนที่บสยเองเราทราบว่า SME เอง ส่วนใหญ่เองจะ
ครับ
มีปัญหาในเรื่องของไม่มีความรู้ด้านการเงิน คือขาดเรื่องของ financial literacy
ครับ
บสยก็จะมีศูนย์ที่ปรึกษาด้านการเงินนะครับ เราเรียกเป็นบสย FA Center เนี่ยครับ แนะนำการแต่งเนื้อแต่งตัวให้กับ SME ในการขอสินเชื่อ หลักๆ เลยบสยเข้าไปดูแลใน3 pain point นะครับ
ครับเนี่ยนะฮะเราได้เห็นภารกิจของบสยแล้วทีนี้ที่เราได้เชิญคุณกรณ์มาเพราะว่าเราเข้าใจว่าผู้ประกอบการ SME เนี่ยนะฮะ
ครับ
ณปัจจุบันเนี่ยการท่องเที่ยวก็ซบเซา ภาวะค้าขายอะไรมันก็เงียบไปหมดฮะทีนี้มาเจอน้ำท่วมอีกเรื่องของ cash flow อะไรต่างๆนะฮะแล้วก็ไหนจะนี่ยังดีมีมาตรการของรัฐที่เข้ามาช่วย
ของรัฐเข้ามาช่วยเหลือใช่ครับใช่ครับ
support นะฮะเรื่องการที่จะไปขอสินเชื่ออะไรมันก็น่าจะง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นครับ
ทีนี้ ที่เชิญคุณกรณ์มาเนี่ยก็จะได้เห็นภาพรวม รวมถึงว่าอ้าวแล้วคนที่หนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ล้านเดียวนะ5 ล้าน10 ล้านหรือที่มากกว่านั้นแล้วเขาจะไปยังไงต่อจะเดินหน้ายังไงต่อ
ครับ
เอาภาพรวมกันฮะคุณกรณ์คิดว่า
คือภาพรวม SME เองต้องเรียนทางคุณเป้กับคุณผู้ชมว่าปัญหาของ
อืม
SME เนี่ย
อืม
classic problem เนี่ยปัญหาหลักก็ยังเป็นเรื่องสภาพคล่อง
อืม
และยิ่งมีผลกระทบและผลกระทบจากอุทกภัย
ครับ
ภัยพิบัติเรียกว่าเหมือนกับ total loss เลยเนี่ยดังนั้นเนี่ย การที่เราต้องรีบออกแบบกลไกเข้าไปช่วยเรื่องของสภาพคล่องก่อน
หลักสำคัญเลย
หลักสำคัญคือทำให้สภาพคล่องของ SME เนี่ยเขากลับมาอยู่ระดับที่เพียงพอนะครับขณะเดียวกันเองก็ต้องฟื้นฟูเรื่องของธุรกิจด้วยนะครับต้องเอา เรียกว่า ธุรกิจโมเดลเขาต้องปรับไหมรอบนี้น้ำท่วมแล้วจะปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำธุรกิจยังไงนะครับผมคิดว่า ต้องคู่กันนะครับคือดูเรื่องของสภาพคล่องนะครับแล้วก็โมเดลของธุรกิจ
ก็คือถือโอกาสว่า
ใช่
ถ้ายังเป็นซื้อมาขายไป
ครับผม
ลองดูซิเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเวลาเขาออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเขาบอกนี่ไม่ใช่ศูนย์นะเขาติดลบเลยนะ
ติดลบเลยใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมฮะเพราะว่า ข้างในสต็อกของเขาเนี่ยนี่คือเป็นกู้หนี้ยืมสินมานะ
ใช่ครับ
แล้วมันหายไปหมดเลย
คือดังนั้นเนี่ยมาตรการที่บสย.เข้าไปช่วยเนี่ยอย่างเร่งด่วนเลยเนี่ยเราแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มแรก
อืม
ลูกค้าที่ถือหนังสือค้ำประกันของบสย.
ครับ
กับลูกหนี้ปรับโครงสร้างเนี่ยกลุ่มนี้เราเรียกว่า เป็นมาตรการช่วยเหลือ
อืม
เราพักชำระค่า ธรรมเนียมค้ำประกันพักจ่ายเลย
ครับ
นะครับในรายที่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมในช่วงนี้ เรา automatic ให้เลยเนี่ยไปจ่ายอีก12เดือน
อันนี้ในกรณีที่เป็นทั้งลูกค้าและเป็นลูกหนี้ของบสย.
ใช่ครับของรองบสย.
แต่ส่วนใหญ่ SME เขาจะเป็นลูกหนี้ของธนาคาร
เป็นของธนาคารนั้นก็ผมเชื่อว่าปัจจุบันเองจะมีมาตรการที่แต่ละสถาบันการเงินโดยเฉพาะทางสถาบันเงินของรัฐนะครับ
ถูกไหม อืม ครับ
เข้าไปดูแลอยู่
อืม
นะครับก็คืออาจจะพักต้นพักดอกนะครับหรือว่าให้สินเชื่อเนี่ยที่เป็นสภาพคล่องเนี่ยเติมเข้าไป นะครับอาจจะรายละแสนบ้างรายละ 200,000 บ้างนะครับผมคิดว่าวันนี้เองเนี่ยมันต้องช่วยเหลือกัน
อืม อืมใช่
นะครับไม่ใช่เป็นแค่ว่า ในมิติของความเป็นอยู่อย่างเดียวนะครับโดยเฉพาะภาคธุรกิจเองการดูแลสภาพคล่องนะครับการเติมสภาพคล่องเข้าไปในช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่สำคัญที่สุด
อืม
นะครับในส่วนที่2ที่บสย.เองเราดูแลอยู่ก็คือกลไกการค้ำประกันสินเชื่อ
ครับ
นะครับ ล่าสุดเองทางครม.เองรัฐบาลโดยกระทรวงการคลังเองก็ออกมาตรการค้ำประกันสินเชื่อที่เรียกว่า Quick Big Win
ครับ
นะครับกรอบวงเงิน 50,000 ล้านผมก็มั่นใจว่ากรอบวงเงินค้ำประกันสินเชื่อ 50,000 ล้านเนี่ยผ่าน3โครงการย่อยเนี่ยเป็นส่วนที่เข้าไปเยียวยาและฟื้นฟู
อืม
ทำให้กับ SME เองทุกภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะ
ครับ
ในส่วนที่รับผลกระทบจากภัยพิบัติในครั้งนี้ครับกลับมามีสภาพคล่องเพียงพอนะครับ
อืม ขยายภาพมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นชัดๆอันนี้คืองบ 50,000 ล้าน ที่กระทรวงการคลังอนุมัติให้
ให้กับผ่านทางบสยใช่ครับครับผม
บสยเลย ทีนี้คนที่ไม่เคยไปใช้บริการหรือว่าไม่เคยให้บสยไปค้ำประกันเลย มันต่างยังไงกับการที่เราไปวิ่งเข้าหาธนาคารของรัฐหรือว่าสถาบันการเงินบ้าง
ครับ ในกลไกการค้ำประกันสินเชื่อเองนะครับต้องเรียนว่า SME เองสามารถจะติดต่อได้ทั้งสองช่องทางเลยคือไปที่ธนาคารพาณิชย์เราบสยเองหรือธนาคารพาณิชย์ของรัฐบสยเราค้ำประกันสินเชื่อเนี่ยผ่านทุกธนาคารและปัจจุบันเองเราค้ำผ่านนอนแบงค์ด้วย
ครับ
ดังนั้นทำให้
อืม
ผู้ให้บริการทางการเงินนะครับหรือสินเชื่อเองนะครับมีผู้เล่นหรือว่ามีผู้ที่ให้บริการสินเชื่อให้กับ SME เนี่ยมากขึ้น
อืม
นะครับส่วนที่2เองก็สามารถติดต่อผ่านบสยได้ถ้ายังไม่รู้เริ่มต้นยังไงนะครับติดต่อผ่านศูนย์ที่ปรึกษาด้านการเงินของบสย
โอเค
อันดับแรกเลยนะครับบสยก็จะแต่งเนื้อแต่งตัวแล้วก็แนะนำว่าธุรกิจของท่านเป็นแบบนี้ต้องการสินเชื่อระดับนี้แบงก์ไหนที่มีแพ็กเกจสินเชื่อเนี่ยพร้อมให้บริการบ้าง
ครับ อืม อืม
นะครับ ภายใต้กรอบวงเงินค้ำประกันสินเชื่อ 50,000 ล้านนะครับเราก็แบ่งเป็น3โครงการย่อยนะครับโครงการแรกก็เรียกว่า
ครับ
Quick LG Quick LG เนี่ยกรอบวงเงินค้ำประกันก็อยู่ที่ 5,000 ล้านนะครับก็เหมาะสำหรับ SME ที่ค้าขายกับภาครัฐนะครับแล้วต้องการวงเงิน
อืม
bid bond
โอเค
นะครับเวลา SME เอง เข้าไปประมูลงานภาครัฐเองต้องมีหลักประกันสัญญา
ครับ
อย่างน้อย 5% คือถ้า
อืม
bid งานก่อสร้าง 10 ล้าน
ครับ
อย่างน้อยก็ต้องมีหลักประกันที่มีมูลค่า 500,000 บาท
อืม
นะครับ ส่วนใหญ่เองกลุ่มนี้เองก็จะใช้เงินสด ไปเป็นหลักประกัน
ครับ
นะครับใช้หนังสือค้ำประกันของบสยในโครงการ Quick LG ตัวนี้เข้าไปทดแทนได้
โอเค
นะครับเราก็สามารถจะสมัครได้ทุกแบงค์
ครับ
นะครับส่วนที่2ก็เป็นโครงการ Go Big Go Big ก็สำหรับ SME ที่ต้องการสินเชื่อ ในการปรับปรุงธุรกิจนะครับหรือว่าฟื้นฟูเยียวยานะครับเราค้ำประกันสูงสุดต่อรายอยู่ที่40
อืม
ล้านบาทต่อราย
โอ้สูงมากเลย
นะครับแล้วก็สูงมากครับแล้วก็เริ่มต้นเนี่ยค้ำที่ 200,000 บาท
อืม
นะครับแล้วก็โครงการท้ายสุดเนี่ยเรียกว่า Smart Win นะครับเป็นกรอบวงเงินค้ำประกันหมื่นล้านเราค้ำประกันสูงสุดต่อรายที่1ล้านบาท
ครับ อืม
นะครับแล้วก็จุดเด่นของมาตรการค้ำประกันสินเชื่อของบสยในกรอบ 50,000 ล้านเนี่ยเน้นอันดับแรกคือฟรีค่าธรรมเนียม
ครับ
FREE ฟรีครับนะครับคือ3ปีแรกคือฟรีค่าธรรมเนียมนะครับและยิ่ง
อืม
มีภาวะ ที่ SME เองเนี่ยต้องการจะลดภาระทางการเงินผมก็มั่นใจว่าการที่รัฐบาลโดยกระทรวงคลังเองออกมาตรการ Quick Win ภายใต้3โครงการรวมเม็ดเงิน
อืม
50,000 ล้านเนี่ยฟรี 3ปีแรกนี่จะช่วยแบ่งเบาภาระมาก
ครับ ช่วย ชาวบ้านนี่คืออะไรฮะอันขวาสุดถูกไหมฮะ
นะครับ Micro SME เนี่ยด้านขวาสุดเลย Smart Win
เอ๊ะมันต้องเอาไปค้าขายอย่างเดียวไหมฮะซ่อมบ้านได้ไหมฟื้นฟูบ้าน
ของบสยต้องขออนุญาตทางคุณเป้ว่าเราดูแลในส่วนของ
ครับ
SME ที่เป็นบุคคลกับนิติบุคคล เป็นสินเชื่อเพื่อทำเพื่อธุรกิจ
ครับ โอเคเน้นไปที่ธุรกิจอย่างเดียวนะ
เน้นธุรกิจนะครับใช่ครับ
นี่คือวัตถุประสงค์
เพราะวัตถุประสงค์หลักเลย
โอเค
นะครับ
ถ้าจะไปซ่อมบ้านสร้างบ้านอัน
สินเชื่อที่เป็น consumer product อันนี้ต้องขออนุญาตบสย.เราดูแล
อืม
พ่อค้าแม่ขายนะครับขอให้มีตัวตนจริงๆนะครับ มีแผงขายของจริงๆเป็นร้านอาหารจริงๆนะครับให้บริการสปานะครับบริการ ร้านอาหารต่างๆนะครับขอให้มีตัวตนจริงๆนะครับ
อืม ครับ
แค่นี้ครับติดต่อบสย.
ได้เลย
ได้เลยครับ
เป็นแผงหมูปิ้ง
ทั้ง 3ได้เลยครับ
โอเค
ลูกค้าส่วนใหญ่ของบสย.อยู่ในภาคบริการด้วยเรียกว่าในพอร์ตค้ำประกันสินเชื่อของบสย.เนี่ยมากกว่า 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นภาคบริการ
ครับ
อาหารเครื่องดื่มธุรกิจก่อสร้างนะครับโรงแรมขนาดเล็กนะครับทั้งหมดเลย นะครับที่ใช้ค้ำประกันสินเชื่อของบสย.นะครับแล้วก็ไฮไลท์ที่2ก็คือว่าเราค้ำยาว7ปี
อืม
และรอบนี้เป็นรอบที่ต้องเรียนว่ารัฐบาลโดยกระทรวงคลังเองเนี่ย
ครับ
เราชดเชยเนี่ยที่เป็น NPL ต่อปีเนี่ยสูงมากนะครับโดยเฉพาะโครงการที่เป็น Micro SME Smart Win นะครับ
ครับ
รัฐบาลเนี่ยชดเชย NPL เนี่ยให้ปีละอย่างน้อยเนี่ย 4%
ฮะ
นะครับถ้า7ปีก็ 28% ถ้ารวมกับ
เออ
SME ที่จ่ายค่าธรรมเนียมมาบวกกันด้วยเนี่ย
ครับ
ชดเชยถึง 38% เป็นพอร์ต
อืม
ต่อพอร์ตนะครับก็ซึ่งสูงมากนะครับก็เรียกว่าถ้าเป็น
ครับ ฮะ
NPL ฝั่งแบงค์นะครับในปีที่2นะครับ แบงค์ส่งมาเคลมกับบสย.ถ้าเป็น NPL 20 ซึ่งไม่มีใครอยากให้เกิด NPL นะครับ
อืมอืม
20% นะครับส่งมาเคลมกับบสย. 8% NPL ฝั่งแบงค์เนี่ยเหลืออยู่ที่
อืม
12นะครับขณะเดียวกัน SME รายที่ถูกส่งมาเคลมกับบสย.เราก็มีมาตรการแก้หนี้ ยืดหนี้อีก7ปี
อืม
ดอกเบี้ยร้อยละ0คือเป้าหมายคือทำให้โอกาส SME เองกลับมาเป็นปกติ
ครับ
ปลดหนี้ได้เร็วขึ้น
อืม
นะครับก็ทั้ง3มาตรการก็เป็นมาตรการที่ เน้นเรื่องของการเยียวยากับฟื้นฟู
อืม
นะครับครับผม
ครับถ้าผมถามคุณกรณ์แบบเอาแบบบ้านๆเลยนะ
ครับ
แบบไม่มีความรู้การเงินนะ เอาของแผงค้าขายเนี่ยไปกับน้ำหมดแล้ว แล้วก็เป็นหนี้นอกระบบด้วยเนี่ย แล้วเราจะไปเริ่มต้นยังไงฮะ cash flow มันเป็นอะไรที่มันห่างไกลมากๆเลย
คือ ผมเรียนว่าอันดับแรกเองก็เปิดใจนะครับแล้วก็มาเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาคุยกับที่ปรึกษาด้านการเงินของบสย.
อืม ครับ
นะครับก็ติดต่อได้นะครับอยู่ในมือถือทุกท่านนะครับก็ add ไลน์เป็นเพื่อนกับบสย.ได้นะครับ search Line @TCG First นะครับ ลงทะเบียนนัดหมายหมอหนี้ของบสย.นะครับ ท่านมีหนี้นอกหนี้ในนะครับ
ครับ
ต้องผ่อนเท่าไหร่ ต่อเดือนนะครับมีหนี้อยู่กี่ธนาคารนะครับกี่แบงค์เนี่ย
ฮะ
เตรียมข้อมูลมาคุยกับศูนย์ที่ปรึกษาด้านการเงินของบสย.ได้เลย
ครับ
นะครับศูนย์ที่ปรึกษาด้านเงินของบสย.เองหรือหมอหนี้ของบสย.เองก็จะแนะนำนะครับเรื่องของปรับโครงสร้างหนี้นะครับการปรับธุรกิจโมเดลนะครับการปรับการบริหารกระแสเงินสด
อืม
ให้ธุรกิจท่านนะครับอันดับแรกเลย นะจะบริหารเงินสดกระแสเงินสดท่านยังไง
ครับ
นะครับแล้วก็ในรายที่ อยากจะแนะนำว่าอยากให้เริ่มทำบัญชี
อืม
accounting เนี่ยสำคัญนะครับในศูนย์ที่ปรึกษาการเงินเองก็จะแนะนำการทำบัญชีอย่างง่ายนะครับ
ครับ
หรือถ้าท่านไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับก็พิมพ์รายการเดินบัญชี Statement เนี่ยแหละครับ
ในแบงก์นะ
ในแบงค์เนี่ยครับ6 เดือน 3 เดือนเนี่ยมาคุยกับศูนย์ที่ปรึกษาการเงินของบสย
นะ
แล้วเรามาดูกันว่าจะแก้ปัญหานี้ท่านยังไง
เอาจริงๆมีไหมฮะลูกค้าของบสยที่แบบฉันไม่มีไอเดียเรื่องการเงินเลย
ครับ มีเยอะมากครับ
แล้วแบบหนี้นอกระบบ
นะ ถูกต้องครับคือเวลา SME เองเนี่ย มาปรึกษากับบสยเนี่ยต้องเรียนทางคุณเป้กับคุณผู้ชมว่า เขามองบสยเนี่ยเป็นคนค้ำประกัน
อืม
ดังนั้นเองเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะ คุยหรือจะ อธิบายหรือเอาข้อมูลทางการเงินเนี่ย
อืม
มาเล่าให้ฟังทั้งหมดนะครับอันนี้จะทำให้ศูนย์ที่ปรึกษาเงินของบสยเนี่ยสามารถจะแก้ปัญหาท่านได้ตรงจุด
คือเหมือนเขาสบายใจที่จะปรึกษาบสย
ถูกต้องครับส่วนใหญ่นะครับร้อยละร้อยนะครับแล้วก็บางเคสเองบสยสามารถที่จะแก้ปัญหาเนี่ย
อืม
ในเรื่องของ สภาพคล่องเนี่ยหรือหนี้ครับเพียงแค่3วันหรือ7วันนะครับแต่ต้องขึ้นอยู่กับความทับซ้อนประเด็นปัญหานะครับของธุรกิจที่เข้ามาปรึกษา
ครับ อืม
นะครับแต่อยากให้แนะนำว่าถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินหรือสภาพคล่องครับอย่าปล่อยไว้นาน
อืม
นะครับมันจะยิ่งทำให้แก้ยาก
ครับ
รีบมาปรึกษาเลยแล้วกลไกการค้ำสินเชื่อเนี่ยกับศูนย์ที่ปรึกษาการเงินเนี่ย
อืม
เราให้คำปรึกษาฟรีนะครับ
อืม
ไม่คิดตังค์ด้วยครับนะฮะ เพียงแค่ท่านลงทะเบียนผ่านช่องทางไลน์ของบสยนะครับ
ครับ
แล้วก็ทิ้งชื่อกับเบอร์โทรกลับ ไม่จำเป็นต้องเดินทางมาหาเรานะครับ
อืม
เรามีการให้คำปรึกษาเป็นแบบออนไลน์
อา
ก็นัดกันออนไลน์ก็คุยกัน video conference กัน
ครับ
นะครับก็จะช่วยทำให้ ท่านเนี่ยยังมีทางเลือกมีที่ปรึกษาการเงินของท่านเนี่ยเข้าไปช่วยดูแลครับ
อืม ท่านผู้ชมจะสังเกตคือคุณกรณ์เนี่ยจะบอกว่าให้ add ไลน์มาคุย add ไลน์มาคุยเพราะว่าแต่ละเคสเนี่ยรายละเอียด detail มันไม่เหมือนกัน
เยอะครับใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่ละคนมันมีข้อจำกัดที่ต่างกันเพราะฉะนั้นคุณกรณ์วันนี้คุยกันเนี่ยอาจจะพูดถึงหลักการกว้างๆได้
ต่างกันเยอะ ครับ ใช่
ทีนี้แล้วของท่านเนี่ยจะแก้ยังไง
ถูกต้องครับ
ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ที่เขาแบบว่าเป็น consult ของท่าน
มาแนะนำมาดูกันใช่ครับรายเล็กมากๆก็เน้นสภาพคล่องรายวันนะครับรายขนาดกลางก็เน้นเรื่องของการขยายกิจการนะครับการวางแผนทางการเงิน
อืม ครับ
รายที่เป็นใหญ่หน่อย
อืม
อาจจะบอกว่าฉันจะวางแผนภาษียังไง
เออ
คือหลายๆเรื่องเนี่ยก็เป็นองค์ความรู้ที่อยู่ในศูนย์ที่ปรึกษาด้านการเงินของบสย
อืม
ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ
ครับ
ถ้ายังหาทางออกไม่ได้ยังไม่มีที่ปรึกษาที่ ไว้ใจนะครับลองคุยกับพวกเราก่อนได้ครับที่บสยครับ
อืม ครับ ผมเห็นที่ครม.อนุมัติงบประมาณโหวงเงินมันเยอะมากๆเลย
ครับ
ทีนี้ปัญหาของคนที่จะไปขอสินเชื่อบางคนไม่ได้เนี่ยก็ถูกปฏิเสธตลอดเลยนะแต่บอกว่าตัวค้ำประกันก็ไม่มีหรือว่าบางคนนี่หนักหน่อยคือหนี้เสีย
ครับ
NPL แล้วคนในกลุ่มเนี่ยฮะ
คือการขอสินเชื่อเนี่ยต้องเรียนว่า ถ้าท่านไม่มีที่ปรึกษา ผมเรียนว่าโอกาส ถ้าเริ่มต้นจากศูนย์
อืม
ก็อาจจะศูนย์นะแต่ถ้าท่านเริ่มมาปรึกษากับบสย จากศูนย์อาจจะกลายเป็น 1%
เพราะอะไรเรา
เพราะว่าเราแนะนำก่อนว่าการที่ท่านจะอธิบาย ความสามารถในการชำระหนี้ให้กับแบงก์ครับแบงก์เขามองแบบไหน
พูดยังไง
อันนี้ พูดยังไงให้แบงค์เขาเชื่อว่ากระแสเงินสดที่ท่าน บริหารอยู่เองสามารถจะชำระคืนได้
ครับ
นะครับขณะเดียวกันถ้ามีปัญหาเรื่องของหนี้เรื้อรัง นะก็ถือโอกาสว่าบสย.เข้าไปแก้หนี้เรื้อรังตรงนี้เลยนะครับสองส่วนนี้เป็นส่วนที่อยากแนะนำว่าให้เริ่มมาคุยก่อนมาปรึกษาก่อนนะครับแล้วถ้าแบงค์มองว่า
อืม
ขาดหลักทรัพย์ในการค้ำประกันบสย.ก็ออกหนังสือค้ำประกัน เติมเพิ่มเติมให้
อืม
นะครับเพื่อทำให้แบงค์มีความมั่นใจ
ครับ
มากขึ้นนะครับ
อืม
แล้วเมื่อมีความเสี่ยง เมื่อกลายเป็นความเสี่ยงหรือเริ่มกลายเป็นหนี้ไม่ผิดปกติเนี่ย ด้วยกลไกค้ำประกันสินเชื่อในเครดิตการันตีเองก็จะดูดความเสี่ยงมาไว้ที่บสย.
อืม
นะครับแล้วก็ในกรณีที่บสย.จ่ายเคลมแทน
ครับ
SME เองแล้วก็จะมีมาตรการบสย.พร้อมช่วยเป็นมาตรการปรับโครงสร้างเนี่ยช่วยเหลือ SME ให้อีกต่อหนึ่ง
ครับ
นะครับก็จะครบลูป
อืม
นะครับแล้วก็การเข้าไปแก้ปัญหา SME เองเนี่ยต้องเรียนว่าไม่ใช่แค่บสย.เพียงคนเดียวนะครับ ในแพ็กเกจมาตรการค้ำประกันสินเชื่อ Quick Big Win เนี่ยก็มีพันธมิตรด้วยเป็นแบงก์รัฐด้วยนะครับอย่าง
อืม
soft loan ของออมสิน นะครับ
อา
soft loan ออมสินเนี่ยแสนล้านเนี่ย2 ปีแรกเนี่ยอัตราดอกเบี้ยต่ำมาก
อืม ครับ
3.5% ผมก็อยากจะเรียนคุณเป้กับคุณผู้ฟังก็ถ้าบวกกับการค้ำประกันของบสย.ก็เรียกว่าการค้ำประกันสินเชื่อบวกดอกเบี้ยต่ำ
อืม
อันนี้ตรงนี้จะทำให้ต้นทุนทางการเงินของ SME เนี่ยเขาเบาตัวเบาแรง
ครับ
มากขึ้น นะครับแล้วก็เพียงพอครับผม
อืม ถ้าเราปรึกษาบสยก่อนแล้วเราไปคุยกับแบงค์เหมือนเราจะมี backup ไหมครับ มันความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นไหม
เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นครับมี backup นะครับมีองค์ความรู้นะครับ
โอเค
หรือถ้าพบว่า เคสนี้ขอสินเชื่อไม่ได้เลย
อืม
ท่านได้รู้เลยก็เราจะได้สุขภาพท่านอ่อนแอ
อืม
ก็จะต้องปรับเรื่องสุขภาพทางการเงินก่อน ศูนย์ที่ปรึกษาก็จะไปแนะนำก่อนท่านมีปัญหาเรื่องนี้อยู่นะท่านติดบูโรอยู่นะ
ครับ
ท่านจะแก้เรื่องนี้ยังไงนะครับ ผมต้องเรียนว่าหลายๆเคสที่มาที่ศูนย์ที่ปรึกษาด้านการเงินเองเนี่ย จากเดิมที่เราตั้งศูนย์เมื่อ4 ปีที่แล้ว success rate นะครับ100 รายเนี่ยเราพาไปได้ถึงสินเชื่อเนี่ยปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่19
ครับ
ราย นะครับ
ถือว่าสูงไหม
ถือว่าใกล้เคียง benchmark
อืม
อยู่ 20 เพราะต้องเรียนทางคุณเป้คุณผู้ฟังว่า
อ๋อ
SME เนี่ย1รายเนี่ยมีปัญหาเนี่ยไม่ใช่แค่การเงินอย่างเดียว ธุรกิจด้วยนะครับการทำบัญชีด้วยหลายๆเรื่องทับซ้อนหลายมิตินะครับเราเองก็พยายามจะดันเรื่อง success rate ในศูนย์ที่ปรึกษาด้านเงินให้สูงขึ้น
ครับ อืม
นะครับซึ่งก็โตขึ้นจากเดิมก็คาดหวังว่าอย่างน้อยก็ ถ้าจากวันนี้ประมาณ20นะครับอีก
ครับ
ปีข้างหน้าอีก2ปีข้างหน้าถ้าเป็น 30% ได้จะยิ่งดีนะครับครับผม
อืม ครับ ผมเชื่อว่าคุณกรณ์น่าจะเห็นในข่าว นะฮะในฐานะที่คุณกรณ์เนี่ยก็อยู่ในหน่วยงานที่ส่งเสริมดูแล SME support นะฮะ
SME ครับ
หลายเจ้ามากเลยนะฮะบอกว่าพอละ นะฮะไม่ทำธุรกิจแล้ว
ครับ
น้ำท่วมครั้งนี้เป็นจังหวะที่ดีที่เลิกไปเลย
ครับ อยากบอกว่าอยากเป็นกำลังใจให้ก่อนนะครับแล้วก็ แน่นอนมันเป็นปัญหาที่กระทบ โดยรวมทุกภาคส่วนนะครับ ก็อาจจะเริ่มเอาธุรกิจโมเดลกลับมาดูนะครับแล้วก็ เรื่องของสภาพคล่องเอาให้เพียงพอก่อน นะครับแล้วก็
สภาพคล่องก่อน
เพียงพอก่อนแล้วก็ดูว่ามาตรการที่ภาครัฐจัดมาในครั้งนี้ครับโดยเฉพาะผ่านกลไกการค้ำประกันสินเชื่อของบสยนะครับ3โครงการย่อยเลยนะครับ Quick Big Win นะครับโดยเฉพาะรายย่อยๆเอง Micro SME เองเนี่ยก็เป็น Smart Win
ครับ
ที่ผมเรียนว่าค้ำประกันรายละสูงสุดล้านบาทนะครับแล้วก็ฟรี3ปีแรก
ครับ
นะครับผมก็เชื่อว่าถ้าเข้าถึงสินเชื่อนะครับได้เร็วขึ้นมีสภาพคล่องที่เพียงพออย่างน้อยและเหมาะสมนะครับและเป็นการก่อหนี้ที่ไม่ได้เกินตัว
โอเค
นะครับและเป็นสินเชื่อธุรกิจเองผมมองว่าจะได้เป็น ผมให้กำลังใจครับแล้วก็กลับมาฟื้นตัวได้เร็วนะครับแล้วก็ผมเชื่อมั่นใจว่ามีมาตรการไม่ใช่แค่การเงินอย่างเดียวในครั้งนี้มีมาตรการ พี่ช่วยน้องนะครับของกรมสรรพากรบริษัทใหญ่ช่วยบริษัทเล็กนะครับมีมาตรการต่างๆมากมายครับผมอยากให้วันนี้เรา ช่วยกันโปรโมทแล้วก็ติดตามมาตรการแล้วก็ทำให้
ครับ
SME เองนะครับโดยเฉพาะภาคธุรกิจเองเนี่ยเข้าถึงกลไกของมาตรการเหล่านี้ เป็นส่วนที่สำคัญอันดับแรกเลย
ครับ
ครับ
ก็คุณกรณ์จะเน้นย้ำนะฮะเรื่องสภาพคล่องต้องมาก่อนเพราะฉะนั้นภาครัฐเนี่ยพยายามที่จะอัดสินเชื่อเข้าไปแล้วก็การเข้าถึงสินเชื่อ
แล้วก็องค์ความรู้ด้านการเงินด้วยเพราะสภาพคล่องอย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ตอบโจทย์ที่สุดท่านเองก็ต้องมีความรู้ด้านการเงินทำบัญชีอย่างง่ายนะครับ บัญชีอย่างง่ายก็คือว่ารับเงินจ่ายเงินด้วย QR code ถ้ารับเงินจ่ายเงินด้วย QR code ท่านอยู่ในโครงการคนละครึ่งนะครับ statement เนี่ยเป็นตัวที่อธิบายเลย
ครับ
ว่ารายรับต่อวันท่านเท่าไหร่นะครับและรายจ่ายท่านต่อวันเท่าไหร่ นะครับผมคิดว่ามั่นใจว่า ทำบัญชีอย่างง่ายนะครับรับเงินจ่ายเงินด้วย
ครับ
QR code นะครับ Data เหล่านี้ครับจะเป็นการวิเคราะห์แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้น
ครับ
นะครับ
ภาครัฐพร้อมที่จะเป็น backup อยู่เคียงข้างคุณ
แน่นอนครับใช่ครับโดยเฉพาะใช้บสยเองก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับแล้วก็เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่ดูแลความเป็นอยู่ของ
นะครับ
SME
ครับ
นะครับเราเป็นสถาบันเฉพาะกิจ ดูเปิดมาแล้ว34 ปีครับ
ครับหลายแอดนะฮะแอดก่อน
ครับผม @TCG Thai Credit Guarantee
ครับ
First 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 ที่เป็นที่ 1นะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราขึ้น QR code เอาไว้ด้านล่างให้
ได้ครับ
นะครับวันนี้ขอบพระคุณคุณกรณ์นะฮะคุณสิทธิกรดิเรกสุนทรกรรมการและผู้จัดการทั่วไปบสย.ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่วงนี้เรากลับไปที่โต๊ะข่าวหลักครับ